สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับผม Minecraft PE กันอีกครั้งนะครับ หลังจาก part ที่แล้วนะผมเราไปผจญภัยใต้ถ้ำกันมาจนได้ทรัพยากรมามากมายนะผมแล้วผมก็ไปเจอแหล่งเพชรมาแบบ ให้ลืมแล้วผมให้ลืมเลย ฉะนั้น part นี้เราจะได้เวลาตามหาหมู่บ้าน NPC นะผมที่เราจะได้มี ของเทพๆไว้ใช้ ในภายภาคหน้า แล้วตอนนี้เราอยู่กับ นายพรานที่น่าจะช่ำชองในการผจญภัยที่สุดเอาเปิดหัวให้ดูนิดนึง คงจะจำกันได้ว่าพี่แกเป็นใคร ไม่ต้องห่วงวันนี้เราน่าจะเจอแน่ๆ อะไรไม่รู้นะแต่น่าจะเจอแต่ไม่รู้เจออะไร ไปเอา obsidian ก่อนเผื่อว่ามันไกลนะครับ นี่เป็นไง ใต้บ้านเรามีนี่ด้วย lush cave สุดยอด แล้วก็ ของแถมวันนี้น่าจะเป็นการตามหาต้นซากุระนะถ้าเกิด มันไม่ได้หายากเกินไป เราต้องการอะไร เราต้องการทำ pickaxe เพชร diamond เอามาทำ pickaxe อยู่ น้องหมากำลังรักกันเลย โอเคผมตอนนี้เราได้ของมา โอเคแล้วครับ20ไอ obsidian 29อ่ะแล้วจะไปพูด iridium กูไปติดไอ Stardew Valley เฉยเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการตามหาเราอาจจะตรงไปทางทิศนี้นะผม ให้ไอเลขด้านหน้านั้นแกน x มันวิ่งไปสัก พันหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็ถ้าไม่เจอเราอาจจะเลี้ยวไปทางอื่นนะ น่าจะทำนองนั้น โอเคออกเดินทางเลยดีกว่า พร้อมนะพี่ไหวใช่ไหม พี่ เป็นไง เชื่อใจพี่หลงได้เลย ของแค่นี้ อย่างรกเลยแถวนี้ ว้าว แต่ แถวนี้ล้อมรอบไปด้วยน้ำนะผมว่าเราอาจจะเจอนะ เพราะว่าหมู่บ้าน NPC ส่วนมากมันจะอยู่ใกล้น้ำ ถ้าเราเจอ เนินพวก เนินภูเขาโล่งๆอาจจะเจอก็ได้นะ เพราะมันชอบจะทำรังกันอยู่แถวนั้น ทำรังเลยนะ พูดเป็นนกเลย ขึ้นไปดูข้างบนซิ จะโล่งได้อะไรขนาดนั้น เฮ้ย ตรงนี้คุณผู้ชม ตรงนี้ว่ะ ตรงนี้เป็นภูเขา โล่งๆ อาจจะเป็นไปได้ ผมคิดว่าเราผ่านเนินลูกนี้ไปเราอาจจะเจอ อะไรที่ทำให้เรา รู้สึกสดชื่น แต่ถ้าไม่มีเราอาจจะต้อง <laughs> เราจะต้องย้อนศรกลับแล้วจังหวะเนี้ย เรามาไกลเกินไปแล้ว โอ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนมันจะกระตุกกระตุกนิดๆ หรือว่าแถวนี้จะมีอะไร ชัวร์ๆอย่างนี้ชัวร์ๆมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เครื่องเรากระตุก ขึ้นไปจากนั้นพอพ้นลูกนี้ไป ผมก็จะพบกับ กับความโล่ง ไม่มีอะไรเลย ตายแล้ว แล้วมาอย่างไกลแล้วด้วย แต่ตรงนี้มันยังแบบ มันยังโล่งๆอยู่อะเหมือนมันจะมีอะไรอะ เหมือนแบบ เหมือนแบบผมคงต้องกลับไปอีกทางแล้วสภาพนี้ แถวนี้ไม่น่าจะมีอะไร โล่งโจ้ง มีรังเต่าอยู่ตรงนี้ด้วย โอ เค กลับก็ได้ ย้อนกลับไปฝั่งนู้นก็ได้ครับผม
2,000 years later.
งามโอจันทาดวงดาราส่องลงมาเชิงเฉิดชาย ฝัน ไป ผมผู้ชมดูดิ เนินตรงนี้โล่งมากนี่ผมวิ่งมามั่วถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> วิ่งมานานมากเท่ๆไปหมดเลยอ่ะ นี่มาถึง-1,000แล้วเนี่ย สลับที่กันแล้วเนี่ย โอ้โหวิ่งอย่างสะสายไปหมด พระอาทิตย์กำลังจะตก เราแต่แถวนี้ผมว่ามีเปอร์เซ็นต์เจอสูงนะเพื่อน ตามหลักสูตรไปเลยตามตำราไหมตรงนี้เป็นน้ำแล้วก็เป็น ภูเขาโล่งๆมีหมูมีแพะเป็นไปได้แถวนี้เป็นไปได้ ปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไหร่ลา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  มันก็เลยต้องปีนขึ้นไปดิปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไหร่ ลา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 จะต้องเจ็บกี่ครั้งเฮ้ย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 ตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อใฝ่และฝันนี่ไง แม้ในตอนสุดท้ายจะตายเพราะสิ่งนั้นแต่ฉันก็จะยอม หาที่นอน ตรงนี้แหละขอนอนข้างบ้านนะครับผม โอเคในที่สุดเราก็เจอสักที เราควรทำสิ่งที่ควรทำก่อน อันดับแรกนั่นก็คือ ขโมย ทุกอย่าง ขอนะครับขอนะครับ ขอนะครับ เอาไปแบ่งๆกันไปจากนั้นก็รื้อบ้านทุกหลังที่มีณแถวๆนี้ให้หมด เปิด ว้าวอุ้ยนี่มัน ที่ทำแผนที่นี่ มีขวานไหม โอเค ไหนอะบ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนอะ จะยกเข้าบ้านผู้ใหญ่เนี่ย หรือว่าหลังนี้ของเยอะสุดเลยเนี่ย มีเตียงทองด้วย สวัสดีโกเลม เดี๋ยวไว้สักวันเราจะทำฟาร์มนาย หลังนี้ มีเตาย่างเนื้อไม่เอา เอาไว้เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาแล้วกันในระฆังทองอย่างเชียนด้าเนี่ย น้องแมวหวัดดีแต่พี่ ไม่มีปลา เฮ้ยเอาน้องแมวเหมือนกันมองเป็นนก นึกว่ามันกำลังจะไล่งับนกอยู่ นึกว่ามันอัปเดตนกมาแล้ว นกพิราบอะไม่ใช่นกแก้วนะ บ้านหลังนี้บ้านใคร ว้าวนี่แหละบ้านผู้ใหญ่บ้านของแท้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขอบคุณครับ ที่เหลือ โอ้มีลาวาด้วยแถวนี้ ทำเลดีมาก เราไปหาที่ตั้งประตูนรกก่อนเถอะ เอาที่ที่แบบ มันจะไม่มายุ่งกับเราอะ อะจึ๊บ วางไว้สิ โอเค เราได้แล้ว1บาน น่าจะใช้ได้ตามปกติ โอเคเราสำเร็จแล้ว1อย่าง อย่างต่อไปเดี๋ยวขอเคลียร์ของแป๊บนึงอะไร เรายังเหลืออีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำนะครับผมนั่นก็คือการ ตามหาต้นซากุระเดี๋ยวอาจจะนอนพักกันสักคืน วางเลยแล้วนอนเลย วางแล้ว นอน ไม่ได้ยังไม่มืดอีก พระอาทิตย์อยู่ไหนอะหูกลางกระบาลเลย ถึงเวลาเอาเข็มทิศแล้ว อาทิตย์ไหน ทิศเหนือทิศใต้เนี่ย โอเคพระอาทิตย์ไหลไปนู่นฝั่งนั้นเป็น ใช่ป่าวะ โอเค ซ้ายมือแล้วตะวันตกเพราะนั้นขวามือเป็นตะวันออกเดี๋ยวเราจะ น้ำแข็งมันอยู่ไหนวะ น้ำแข็งส่วนมากน่าจะอยู่เหนือนะเหลืออีก15อันเราน่าจะพอไปสร้างที่ ถ้าเราเจอต้นซากุระเราอาจจะพอสร้างอยู่นะครับ โอเคเดินทางต่อดีกว่า ขอไปอีกสักหน่อยแล้วกัน บ้านเราก็เยอะนะแต่ไม่รู้จะเอาไปทำไม แต่เอามาสักหน่อยไหนๆก็มาแล้วเอาให้คุ้ม เดินมาไกลแล้วนะเนี่ยท้อแล้วนะเนี่ยมันมีจริงปะเนี่ยหรือว่ามันแค่ หลอกว่าอัปเดตเข้ามาแต่มันยังไม่อัปเดตเข้ามา แย่จัง เมื่อไหร่เราจะถึง หรือเรา ควรจะตายแล้วก็กลับบ้านไปซะเมื่อจบกันไปอย่างน้อยเราก็ประสบความสำเร็จแล้วนะ เราเจอหมู่บ้านแล้วนะ นี่เราก็จะสามารถทำฟาร์มเหล็กได้ เรากลับไปจุดประตู portal ไปนรกดีกว่าไหมเฮ้ย เอ้ย นั่นมัน พ่อหิมะ แต่ว่าแถวนี้มันรก <laughs> จะมีอยู่ไหมเนี่ย แถวนี้มันเป็นป่าเนี่ย มันเป็นป่า jungle มันจะเป็นป่า jungle อยู่แล้วอ่ะ แทบจะเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วมันจะมีไหมเนี่ย เว้ย ไม่เอาไม่เอาไม่ไปทางนี้ เราจะต้องเลาะดูรอบๆ ตกใจ มี อยู่เมโวคาคิอาเซเม โอโลโยบาชีสึเฮโดฮูมิเฮ วันพุธ เฮ้ยหมู่บ้าน NPC อีกแล้วอันนี้ผมมาอีกทางแล้วครับ ที่ผมแตกแล้วผมก็กระเด็น <laughs> กลับบ้านแล้วผมก็เปลี่ยนทิศมาครับคราวนี้เรามากันทางทิศเหนือบ้างนะครับผมจากเมื่อกี้นี้เรา ไปทางทิศ เอ๊ะไม่ใช่ทางนี้เรานี้เรามาทิศตะวันออกแล้วจากเมื่อกี้เราไปทิศเหนือกันโอเค แถวนี้โอเคมากเลยนะเมื่อกี้ผมตรงไปทิศเหนือน่าจะ 2-3 ชั่วโมงกว่าแล้วมั้ง ไปต่อไม่ไหวสุดท้าย กลับไป respawn บ้าน ปิดเข้ามา รอบนี้เราเลยเปลี่ยนทำเลกันมากดีกว่า รอบนี้มาทางทิศตะวันออกนะครับ อาจจะเจออะไรที่ดีกว่า แต่ถ้าไม่เจอผมก็เตรียมชิ่งแล้วครับ มันจะนานเกินไปแล้ว หมดไปหลายชั่วโมงแล้วเนี่ยไก่แค่วิ่งหาต้นไม้ เน่าๆเนี่ย สวัสดีโกเลม สวัสดีน้องเหมียว เฮ้ย อ๋อนึกว่า <laughs> เอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นอย่าทำอย่างนั้นไม่เพื่อนอย่าทำอย่างนั้นกลับไปอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นไม่อย่าทำอย่างนั้น ชีวิตนายยังมีค่า ผมโดนอะไรอะ creeper เหรอ ไม่ กูเกิดบ้านเลย <laughs> อะไร creeper มันจะระเบิดได้ไงมันตอนกลางวันไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ผมไปทางนั้นนะครับตะวันออกไม่ใช่ตะวันออกอยู่นู่น ไปประเทศอะไรวะเนี่ยกูมั่วแล้ว ทิศใต้ตะวันออกเฉียงใต้นั่นแหละ ไปใหม่เมื่อกี้ ยังไม่ได้ฟาร์มของยังไม่ได้อะไรเลย โอเคดังนั้นเดี๋ยวเราจะฟาร์มของตรงนั้นอีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวน่าจะค่อยกลับมาบ้านแล้วกันนะครับ ดูเหมือน NPC ตรงนี้น่าจะใกล้กว่าด้วยนะใกล้กว่าตรงที่เราไปตอนแรกด้วยนะอันนั้นมันจะเห็นว่าเป็นพันเลยนะ สวัสดีอีกรอบครับผมคุณชาวบ้านหวังว่ารอบนี้จะไม่มีอะไรมาระเบิดเราแตกไปนะ อี creeper เมื่อกี้มันสะกดรอยตามเรามาตั้งแต่เมื่อไหร่ เรากำลังช่วยเหลือชีวิตคนอยู่มันระเบิดใส่หลังเราแหกเลย โอ้ยมี stone cutter ด้วย หมู่บ้านนี้นี่ ดีไม่ดีเราอาจจะ ทำประตู portal ที่นี่แทนนะครับรู้สึกเหมือนแบบ มันใหญ่ดีอะหมู่บ้านนะมันเป็นหมู่บ้านเล็กอะ แถวนี้น่าจะมีอะไรแบบให้เราได้ฟาร์มได้ขโมยเยอะแยะเลยนะ แต่ทำไมบ้านแต่ละหลังไม่มีกล่องเลยวะ เฮ้ย นั่นมัน สถาปัตยกรรม เป็นรูปนกด้วยอย่างเท่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมเป็นรูปนกอันนี้เป็นหัว อันนี้เป็นหางไงอันนี้ขากำลังยืนอยู่ นี่ไอหมอนี่ไอหมอนี่ไอหมอนี่ได้ทำเราตู้แตกกระจายเลย <laughs> ตู้แตกกระจายเลย ไม่เหลืออะไรไว้ขโมยเลย น่าจะเดินสำรวจแถวนี้อีกสักหน่อย ถ้าไม่มีอะไรผมก็เตรียมจะไปละ มันจะนานเอ้ยนั่นมัน หนานี้ หนานี้หมู่บ้านนี้มันเพียบพร้อมจริงๆหมู่บ้านนี้มันเพียบพร้อมจริงๆโดดขึ้นไปเลยโดดขึ้นไปเลยโดดขึ้นไปเลย เนี่ยเหรอ ต้น ซากุระไอ้นั่นอะไรที่เขาว่ากัน ไหนเก็บมาดูดิมันชื่อว่าอะไร เมล็ดพืชที่ทิ้งไป พิง เพชรพัดพุทธอะไรสักอย่างเดี๋ยวลองตัดต้นมัน ตัด ขอดูบล็อกไม้หน่อยเป็นบล็อกชื่ออะไร ผมเนี่ยแล้วก็ระหว่างทางผมก็ได้อันนี้ไม้ไผ่มา5 อัน น่าจะพอให้เราไป เขาเรียกว่าอะไรนะ cherry log อ๋อต้นเชอร์รี่เหรอ แล้วต้นเชอร์รี่กับต้นซากุระมันต้นเดียวกันไหม ปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปสร้างอีกหนึ่งอันที่บ้าน หวังว่า แล้วก็จะกลับไปสร้างอีก ในนรกอีกอันหนึ่งเพื่อวาร์ปมาตรงนี้หวังว่าทุกอย่างจะใช้งานได้ปกติโอเคกลับบ้านสักครู่ครับผมเดี๋ยวเรามาจุดทำไมมันต่ำๆวะ ผมสร้างถูกว่าวันนี้มันจะติดไหมเนี่ย ต้องสังเกต โอเคใช้ได้อ๋อตรงนี้มัน พื้นมันหลอกตาเรา เรามีอะไรที่ อะไรมันเยอะไปหมดเลยวะ ทิ้งให้หมด ทิ้งเอาไว้ฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปเก็บ ทรัพยากร เดี๋ยวก่อนเราต้องคำนวณตำแหน่งเมื่อกี้นี้ก่อนตอนนี้เราได้ตำแหน่งมันที่เรียบร้อยแล้ว เราไป กันเลยดีกว่าในที่สุดก็ได้ไปแล้วทีนรก อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ป่าแดง โอเค ถือว่าใช้ได้ ตำแหน่งเมื่อกี้ที่เราได้มาคือ 13 กับ 143 นะผม เราจะไปกันที่ 13 ก่อน 13 13 กับ 143 สวัสดีพี่หมู เฮ้ย เราไม่ได้ใส่ชุดทองมา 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 โอ้โห สมาคมหมู สมาคมหมู โอ้โห โอ้โห เราเลยมาแล้วด้วย เราเลย 13 เรามาแล้วด้วย เราเลย 13 เรามาแล้วด้วย เราจะต้องขึ้นบนนะผมว่า ไอ้หมูเวน อย่ามายุ่ง กูไม่ไหวกับพวกมึงแล้วมึงอยากแตกกันนะใช่ไหม ได้เวลาเบิกเพชรมาใช้แล้ว ล้างบางพวกมึงไม่ได้วันนี้กูไม่สร้างแล้วประตูนรกหาอะไรเนี่ย จะล้างบางพวกมึงไอ้หมูโสโครก เฮ้ยไอ้เหี้ย เอาแล้วไอ้หมูเหี้ยนั่นมันมายังไงวะมันโดดมากลางอากาศได้ยังไงวะ โอเค หลังจากกว่าจะสร้างได้กับแค่ประตูโง่นี่ก็หมดไปเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เราจะมาดูกันว่ามันจะพาเราไปที่ที่เราต้องการเหมือไล่อย่างไร ฮึบ พอชึบโอเคทุกอย่าง สมบูรณ์แบบอาจจะมี <laughs> เคลื่อนไปนิดหน่อยโอเคเดี๋ยวเราออกโอเคถือว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับวันนี้เราผจญภัยกันหนักหน่วงมากถึงแม้จะทำอะไรไม่เยอะนะผมแค่หมู่บ้าน NPC กับต้นซากุระแต่เราก็ หมดเวลากันไป นานนมเหลือเกินแค่นรกนั่นก็ปวดหัวกับไอ้หมูหัวปูนั่นเหลือเกินแล้วนะโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วก็อย่าหมกอยู่แต่หน้าจอมากเกินไปออกไปหาชมนกชมไม้บริหารร่างกายและจิตใจด้วยนะผม บ๊ายบายครับ วันนี้พี่หลงทำดีมาก ไปแล้วเด้อ